สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นวิธีของอีสานบ้านเฮาคือเก่าครับ อันนี้แม่น้องออมสุขกำลังลงไปสอนหมกม่วงสอนหมกม่วงก็สอนหยังหนู สอนหมกม่วงเลยครับบ่แม่นสอน หากุ้งหาหยัง ม่วงมันหล่นลงมาจากต้นมันครับ ได้หยังแหน่มีหยังแหน่ โอ้แกบแกบกระลงครับเพราะว่า มันเราเปิดปล่องลงสีอั่นปลายท่อลงสีออกมาทางพี่ครับก็เลย แกบหล่นมาข้างล่างครับ วันนี้ว่าสิอั่น หว่านแหเอาปลาน้อยขึ้นไปไว้ถ้าปิ้งครับมันโตบ่ใหญ่แล้วเพราะว่าน้ำมันสิแห้งแล้ว มีปลาบ่ปานใดดอกครับ เมื่อกี้เอาห้ำ หว่านลงไปจักหน่อยครับ แล้วก็กำลังบ่อนกำลังหยังอยู่ แม่น้องออมสุข กำลัง <laughs> งมบักม่วงขึ้นจากตะฟังครับมีทั้งหน่วย สุกหน่วยเน่าแหน่หมู่ เป็ด นี่หยัง โอ้ เสดิร์ดว่าซั่นครับอันนี้เป็นบังเสดิร์ด <laughs> พ่อหยังบุ เหยียบอิหยังบุ เหยียบปลาครับ นะครับ ครับหลังจากนี้ว่าสิลงไปอั่นหว่านแหครับใส่ แหที่ปลากับปลาตัวบ่ใหญ่ครับปลาตัวน้อยๆเรือสิบ่หลายแล้วเพราะว่าหว่านขึ้นไปกินเรื่อยๆเมื่อวานก็หว่านไปรอบนึง มื้อนี้สิให้ แม่น้องออมสุขเพิ่นถืออั่น โทรศัพท์ไว้ให้ครับอื้อมะม่วงหล่นครับตกลงมาม่วงสุก ให้แม่น้องออมสุขทำหน้าที่ถือโทรศัพท์ไปให้ครับเดี๋ยวสิลงไปหว่านแหจักหน่อย แหก็เป็นแหขาด ไม่ได้ตอกเขาก็ขาดครับก็ได้ ไม่ไทยนี่แม่แล้วถิ่มลง บ่รู้ หว่านไปทั้งเที่ยก็ติดไม้เองแล้วนะ แหเป็นแหที่ วิชาการหว่านแหก็ แตกแน่บ่แตกแน่ วิถีบ้านเฮาวิถีบ้านๆ อาจจะเป็นปลาตัวน้อยปลานิลน้อย ไอ้น้องก็สู้ให้ถือก็ถืออยู่ซื่อๆบ่ยอมบ่หยังเลย โอ้ย เอาบ่ไปน้ำแน่ก็ได้ดอก ติดหลายแต่ม่วงเน่าเลยคิดว่า ที่ว่านไปให้ พี่น้องออมสุขมัน คั่วตากแดดเก็บเกียร์ไว้ตากแดดไว้จะก่อน ปลานิดหน่อย เนี่ยมันหา ไม้ไผ่นี่โอ้ยจักแม่เราโยนลงเฮ็ดหยังดอก ก็ ปลาถือกับไม้ ไม้หลาย ว่า ถือโทรศัพท์เบิ่งใกล้ๆดู นี่ครับก็สิตัวปลาก็สิอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้เลี้ยงไว้มันบ่ใหญ่ดอกเพราะว่า น้ำมันแห้งแล้วมันบ่ น้ำมาบ่ทัน ไม่ต้องเอากล้องลงมา ใส่เอาปลาไกล ครับตัวปลาขนาดนี้ครับ ปลานิล ก็ปล่อยไป หลายนั่นอยู่ปล่อยไปหลายตัวแต่ก็ไปใส่เอา ปลาแม่ไข่นะครับตัวใหญ่ปล่อยลงไปวันนี้ก็ออกลูกออก นั่นมานี่เป็น ปีที่สามแล้วที่ปล่อยไปก็คือบ่ได้ปล่อยเพิ่มครับก็ มันเป็นผลพวงจากที่ปล่อย รุ่นแรกไปมันออกแม่แพร่ลูกออกมา ครับนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นยังไง เป็นรุ่นต่อรุ่น ต่อกันมาครับเราก็พอได้กินพอได้ นั่น พอได้บ่ต้องซื้อเวลาเรา บ่มีอาหารบ่มีหยังก็พอได้มาหว่านแหไป ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะครับ ครับ อ่ามีหน่อยกินตามหน่อยแม่ออมสุขว่าครับ อืม นี่ก็เป็น วิถีอีสานครับแบบบ้านๆเตรียม เคียงเตรียมหยังมาไว้จ้ะคั่วปลาครับ ลูกชายหล่ากำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่ <laughs> น้องออมสุขครับ ปีตอนนี้ก็ปีที่เข้าสามเดือนละ ครับนี่เพชรกระท่อมน้อยเฮ็ดหยังไว้อยู่ทั้งพี่แหละครับ เวลา อยู่ในบ้านฮ้อนก็มาเล่นนอนเล่นอยู่หลังนอกพี่อ่าวันนี้ผมจะได้ ปลดปลาอีกหน่อยนะครับปลดปลาไว้ก่อนครับผม เอาลองอีกรอบเบิ่ง รอบนึงไปแล้ว พอกระเทินครับ วันนี้จักรอบหนึ่งก็แล้ว เดี๋ยวแต่ว่าแม่เราโยนไม้ไผ่ลงไป มันได้ ได้ แหเจ้าของก็บ่ดีเนาะ น้ำบ่ได้เลิกได้น้ำเพียงแอว ต้มก็หลาย เดี๋ยวนี้เงียบกว่าเก่า เดี๋ยวนี้มันเงียบ
ตื่น เงียบดอก
นี่ครับเข้าไป รอบนี้ก็พอแล้วพอได้ตื่นกัน
ไฟมันลนเหรอ
มาอย่างปลา ทั้งหมกม่วงทั้งใบไม้แห้ง นี่ครับ ปลาก็อร่อยร้อนแน่แต่ว่าก็ พอได้เล็มอยู่ครับเดี๋ยว พอได้เล็มในหยังอยู่ โอเค อันนี้ก็แม่น้องออมสุขกำลังสิคั่วครับ กดลงไปครับนี่ก็เป็นการ ถนอมอาหารไว้ถ้าปิ้งถ้าหยังครับก็เป็นวิถีอีสานบ้านเรานะครับ นี่ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกความเห็นทุกคอมเมนต์ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ